ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเราครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่ถูกจับตามองมากที่สุดของปีหน้า นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก รถรุ่นนี้มีชื่อเสียงในด้านความแข็งแกร่ง ความทนทานและความน่าเชื่อถือพร้อมทั้งยังมอบความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและคนรักการผจญภัย วิดีโอนี้เราจะพาเจาะลึกทุกรายละเอียด ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกห้องโดยสารภายในสมรรถนะการขับขี่ไปจนถึงราคาและความคุ้มค่าดังนั้นดูจนจบแล้วคุณจะได้คำตอบชัดเจนว่ารถรุ่นนี้เหมาะกับคุณหรือไม่ มาเริ่มกันที่การออกแบบภายนอกกันก่อน Mitsubishi ได้ปรับโฉม Pajero Sport ใหม่ให้มีความดุดันทันสมัยและแข็งแกร่งยิ่งขึ้นสอดคล้องกับภาษาการออกแบบใหม่ของแบรนด์ แต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น เอส ยู วี แบบ Body on Frame ที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้า Dynamic Shield ขนาดใหญ่ดีไซน์คมเข้มเสริมด้วยเส้นโครเมียมและไฟหน้าเลดที่ผสานเข้ากับดีไซน์ได้อย่างลงตัว ไฟหน้าใหม่เป็นแบบโปรเจคเตอร์เลดที่บางเฉียบและมีไฟกลางวันแบบ Daytime Running Light ช่วยให้หน้ารถดูทันสมัยและมีอนาคต กันชนล่างดีไซน์ใหม่เพิ่มความแข็งแกร่ง พร้อมแผ่นกันกระแทกและช่องดักลมที่ช่วยทั้งเรื่องสมรรถนะและอากาศพลศาสตร์ มองจากด้านข้างจะเห็นว่า Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้มีความยาวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสาร แต่ยังคงสัดส่วนที่บึกบึนอย่างลงตัว เส้นสายคมชัดพาดจากซุ้มล้อไปถึงด้านท้ายช่วยให้ดูทรงพลัง ซุ้มล้อเหลี่ยมชัดเจนบ่งบอกถึงความเป็น เอส ยู วี ที่พร้อมลุย ล้อมีให้เลือกตั้งแต่ สิบแปด นิ้วถึง ยี่สิบ นิ้วพร้อมลายใหม่ที่ผสมผสานความสวยงามและความแข็งแรง หลังคาลาดลงเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความสปอร์ต แต่ยังคงใช้งานได้จริงขอบหน้าต่างตกแต่งด้วยโครเมียมให้ความพรีเมียม และมีราวหลังคามาเป็นมาตรฐานสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมในการเดินทาง ด้านท้ายเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน โดยเฉพาะไฟท้ายที่ออกแบบใหม่หมด จากเดิมที่เป็นแนวยาวหยดน้ำกลายเป็นไฟท้ายแนวนอนเลดที่เรียบหรูและลงตัวมากขึ้นฝากระโปรงท้ายดีไซน์ใหม่พร้อมระบบเปิดปิดไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรี กันชนท้ายมาพร้อมแผ่นกันกระแทกและดีไซน์สะอาดตาโดยรวมทำให้ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ดูทั้งทันสมัยและแข็งแกร่ง ก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มิตซูบิชิยกระดับการตกแต่งให้หรูหราและทันสมัยมากขึ้น แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ในแนวนอน วัสดุภายในใช้วัสดุสัมผัสนุ่มและการตกแต่งแบบพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงพร้อมเดินตะเข็บสีตัดให้ความหรูหรา เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมดันหลัง และออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีกว่าเดิม เหมาะทั้งการเดินทางไกลและการขับขี่ลุยๆแถวที่สองกว้างขวางสามารถเลื่อนและเอนได้ส่วนแถวที่สามปรับปรุงพื้นที่วางขาให้ดีกว่าเดิม แม้จะยังเหมาะกับเด็กหรือผู้โดยสารร่างเล็กมากกว่า เมื่อพับเบาะลงจะได้พื้นที่บรรทุกที่กว้างขวางและใช้งานได้จริง พร้อมช่องเก็บของกระจายทั่วห้องโดยสาร เทคโนโลยีภายในก้าวกระโดดไปอีกขั้น มาพร้อมมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ ปรับเปลี่ยนหน้าจอได้ตามต้องการ และจอสัมผัสกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบนำทางใหม่ทำงานลื่นไหลขึ้น มีฟังก์ชันแบ่งหน้าจอใช้งาน สอง อย่างพร้อมกัน และถ้าเลือกตัวท็อปจะได้เครื่องเสียง Rockford Fosgate ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมภายในยังมีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามา ระบบปรับอากาศ สาม โซนที่ชาร์จไร้สายช่อง ยู เอส บี-C หอลายจุด และช่องจ่ายไฟ หนึ่งร้อยสิบ วี สำหรับใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้า ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ก็จัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring Rear Cross Traffic Alert และกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่มีโหมดออฟโรดแสดงตำแหน่งล้อและสภาพพื้นผิวเมื่อขับบนเส้นทางทุรกันดาร ด้านสมรรถนะ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ยังคงความแข็งแกร่งและพร้อมลุยเหมือนเดิม แต่ถูกปรับปรุงให้ขับถนนดำได้สบายขึ้น ตัวเลือกขุมพลังหลักคือเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบ ปรับจูนใหม่ให้แรงขึ้นเป็นประมาณ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะที่ทั้งนุ่มนวลและประหยัด สำหรับบางตลาดมีเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร สองร้อยสี่สิบ แรงม้า และยังมีรุ่นไฮบริดที่ผสมเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อตอบโจทย์คนรักสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงแรงบิดสำหรับลุยออฟโรด โครงสร้างแชสซีแบบขั้นบันไดถูกพัฒนาให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ยังอยู่ครบสามารถเลือกได้ทั้ง สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล และล็อก Differential พร้อมโหมดการขับขี่หลายแบบเช่นกรวดโคลนหิมะทรายและหินเพิ่มด้วยระบบ Hill Descent Control Hill Start Assist และความสามารถลุยน้ำลึกถึง เจ็ดร้อย มิลลิเมตร บนถนนปกติมิตซูบิชิได้ปรับช่วงล่างใหม่ให้ขับสบายขึ้น ลดแรงสั่นสะเทือนและเสียงรบกวนในห้องโดยสาร ทำให้ขับทางไกลบนทางเรียบได้เงียบและนุ่มนวลมากกว่าเดิม อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของรุ่นดีเซลอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตร ลิตรส่วนรุ่นไฮบริดประหยัดยิ่งกว่า โดยเฉพาะการขับในเมืองที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าช่วยมากขึ้น เรื่องความปลอดภัย Pajero Sport สองพันยี่สิบหก มากับถุงลมรอบคันระบบควบคุมการทรงตัวระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน และระบบตรวจจับอาการเหนื่อยล้าของผู้ขับมิตซูบิชิตั้งใจให้ เอส ยู วี รุ่นนี้ไม่ใช่แค่ลุยได้แต่ยังปลอดภัยสำหรับครอบครัว มาถึงเรื่องราคากันบ้างราคาจะแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ แต่โดยประมาณรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ราว หนึ่งจุดสอง ล้านบาท หรือประมาณ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐได้ออปชั่นพื้นฐานครบถ้วนรุ่นกลางราคาประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดหก ล้านบาทมาพร้อมเบาะหนังล้อใหญ่ขึ้นเทคโนโลยีล้ำกว่าส่วนรุ่นท็อปที่ได้เครื่องยนต์ไฮบริด หลังคาซันรูฟเครื่องเสียงพรีเมียมและระบบช่วยเหลือเต็มรูปแบบคาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท หรือราว ห้าหมื่น ถึง ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Fortuner Ford Everest และ Isuzu เอ็ม ยู เอ็กซ์ แล้ว Pajero Sport ถือว่ายืนหนึ่งเรื่องความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่ง ความสบายและเทคโนโลยีใหม่ๆ สุดท้ายแล้ว Pajero Sport สองพันยี่สิบหก เหมาะกับใคร คำตอบคือเหมาะกับคนที่มองหารถ SUV ที่ใช้งานได้รอบด้าน แข็งแรงพอสำหรับออฟโรดแต่ก็ยังสะดวกสบายและหรูหราพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือเดินทางกับครอบครัว มันคือการผสมผสานระหว่างความทนทานและความทันสมัยที่หายากในตลาดปัจจุบัน และแน่นอน Pajero Sport ยังคงรักษาสถานะของมันในฐานะ SUV ที่ไว้ใจได้และตอบโจทย์ทุกการเดินทาง